หากพูดถึงการทำนายฝันจากสัตว์ต่างๆ ฝันเห็นงู ถือเป็นอีกหนึ่งความฝันยอดฮิต ในบางวัฒนธรรมเชื่อว่างูเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เวลาฝันเห็นงู คนทั่วไปมักจะคิดเป็นอย่างแรกว่าจะได้เจอเนื้อคู่ แต่ในความเป็นจริง ฝันเห็นงูไม่ได้หมายถึงการเจอเนื้อคู่เพียงอย่างเดียว มันยังมีรายละเอียดของความฝันที่สามารถบอกรายละเอียดได้มากกว่าที่คิด วันนี้ทำนายทายทักจะพามาดูความหมายของการทำนายฝันที่เกี่ยวข้องกับการจับงูกันค่ะ ฝันว่าได้จับงูทำนายฝันว่าไม่ว่าจะจับแบบใด แนะนำให้หลีกเลี่ยงการไปงานศพในช่วงนี้ เพราะจะกลายเป็นทุกขลาภ ฝันว่าจับงูมือเปล่า ทำนายฝันว่าจะมีโชคใหญ่ โดยเฉพาะจับตรงคองู จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงได้มากกว่าจับบริเวณส่วนหาง ฝันว่าจับได้งูตัวใหญ่ ทำนายฝันว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือชาวต่างชาติจะนำลาภก้อนใหญ่ หรือเกียรติยศชื่อเสียงมาให้ ฝันว่าจับงูตัวเล็ก ทำนายว่าจะได้โชคลาภจากเด็กๆ เป็นลาภก้อนเล็ก หากฝันว่าได้จับงูและหวังจะเสี่ยงโชค เลขเด็ดที่ได้รับความนิยมได้แก่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปด และ หนึ่งหนึ่งเจ็ด สำหรับใครที่จะนำเลขชุดนี้ไปเสี่ยงโชค ก็ขอให้ถูกรางวัล รวยเป็นล้านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ทำนายทายทักต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ